สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับชัชนะครับวันนี้เราก็จะมาเคาะก่อนเตะนะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนเวสต์แฮมนะครับทีมอันดับที่16นะครับในนัดที่15ของแต่ละทีมนะครับผมนะอาร์เซนอลก็อันดับ1นะครับผมแล้วก็ อันดับ1มีอยู่ กี่คะแนนนะโห ก็แพ้แค่แมนยูนัดเดียวอะครับผมนะก็คิดกันไปเอาเองนะครับนอกนั้นก็ชนะรวดนะครับเราก็มาดู head to head กันครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับอาร์เซนอลนะครับนัดแรกนะครับในปีที่แล้วนะ 2021 ถึง 2022 นะครับอาร์เซนอลนะครับชนะไปกลับเลยนะครับโดยในบ้านเนี่ยชนะ 2-0 นะครับไปเยือนชนะเวสต์แฮม 1-2 นะครับผมผู้เล่นบาดเจ็บนะครับนะเราก็มาดูกันอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีแน่ๆนะครับกาเบรียลเคซุสนะน่าจะพักประมาณ2 เดือนได้นะผมว่าน่า2 เดือนถึง3 เดือนเพราะน่าจะเรียกกับความฟิตกลับมาอีกนะครับนะก็ต้องใช้ระยะเวลาโหเสียดายมากครับกาเบรียลเคซุสนะไปทีมชาติก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับนะแล้วก็อาจจะมีเลอกองก้านะครับแล้วก็ริสเนลสันสมิธโลอะไรพวกนี้ชินเชนโก้แล้วก็โทมิยาสึเนี่ยต้องทดสอบความฟิตกันอีกทีนึงครับว่าสามารถลงได้ไหมนะครับนะส่วนเวสต์แฮมเนี่ยที่ขาดไปเลยคือสมามาก้านะครับนะกองหน้านะครับชาวอิตาลีนะที่ก็ถือว่าเป็นตัวความหวังของเวสต์แฮมเลยครับที่เดวิดมอยเขาซื้อมานะครับส่วนตัวอื่นๆอย่างเคสเวลเคิร์กซูมาแล้วก็อันโตนิโอนี่ก็ต้องเรียกความฟิตเหมือนกันนะครับใน นัดนี้นะครับว่าจะมีสิทธิ์ได้ลงไหมนะครับนะเรามาดู 11 ตัวผู้เล่นนะครับ line up ของแต่ละทีมนะครับผมอาร์เซนอลเนี่ยอย่าง ของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจะมาในรูปแบบแผน 4-3-3 นะครับโดยเป็นแรมเดลเป็นผู้รักษาประตูอยู่แล้วนะครับด้านขวาเนี่ยถ้าโทมิยาสึฟิตก็น่าจะได้ลงนะครับหรืออาจจะเป็นเบนไว้ครับอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าซาลิบาอาจจะได้พักนะครับนะพักก่อนในเกมนี้นะครับเพราะว่าเพิ่งเตะกับทีมชาติในนัดชิงไปในฟุตบอลโลกนะครับหรือไม่ก็อาจจะกลับมา ได้ลงสนามคู่กับมากันเนสก็ได้นะครับส่วนตัวยืนเนี่ยก็มีมากันเนสกับทางด้านซ้ายเนี่ยแบ็กซ้ายเนี่ยถ้าจินเชนโก้ฟิตกลับมาได้ก็เป็นจินเชนโก้แต่ถ้าไม่ได้ก็เป็นเชนนี่นะครับ ส่วนเซนเตอร์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเบนไวท์หรือล็อบโฮดิ้งหรือ ซาลิบานะครับอันนี้ต้องดูนะครับด้านขวาก็อาจจะเป็นเบนไวท์กับโทมิยาสึอันนี้ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนกองกลางนะครับน่าจะชุดใหญ่นะครับน่าก็จะเป็นปาเต้นะครับยืนคู่กับชาก้านะครับแล้วก็มีโอเรนกาดเป็นตัว หน้าต่ำนะตัวลุกนะตัวทำเกมนะครับแล้วก็ตัวกองหน้า3คนก็จะมี ด้านซ้ายมาร์ตินเนลลี่นะครับตอนนี้ก็เซ็นสัญญา ต่อสัญญากับอาร์เซนอลไปแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านขวาเป็น บากาโยซาก้านะครับนะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในฟุตบอลโลกด้วยนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยไม่มี กาเบรียลเคซุสเนี่ยผมว่าน่าจะต้องใช้เอ็นเคเทียนะครับนะถามว่ามีความหวังไหมที่ใช้เอ็นเคเทียเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่านัดนี้เอ็นเคเทียสามารถเล่นได้ไหมแต่ถามว่าในความคิดผมเนี่ยเขาน่าแทนกาเบรียลเคซุสได้ไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็มีเป็นนักเตะที่มีทักษะดีนะครับนะมี basic พื้นฐานในการ เล่นบอลได้ดีนะครับแล้วก็จังหวะลูกโขกลูกเข้าฮอตเนี่ยเขาน่าจะไม่ได้ต่างจากกาเบรียลเคซุสแต่ในจังหวะยิงเนี่ยอาจจะเป็นรองกาเบรียลเคซุสและการมีส่วนร่วมในการดึงตัวผู้เล่นกองหลังเนี่ยมาประกบเนี่ยแล้วหรือไม่ก็ตัวทำเกมเหมือนกาเบรียลเคซุสเนี่ยมาถึงกาเบรียลเคซุสเขาดึงผู้เล่นมาแล้วเขาก็สามารถรับบอลแล้วก็ทำเกมเพื่อให้กองกลางเข้ามาสอดยิงได้เนี่ยอันนี้อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ต้องดูนะครับสำหรับเอ็นเคเทียนะก็จะถือว่าเป็นตัวความหวังนะครับนะ ก็ต้องดูนะครับส่วนเวสต์แฮมครับของเดวิดมอยนะครับน่าจะมาแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นฟาเบียนสกี้นะครับส่วนกองหลัง3คนก็เป็นเคลเลอร์นะครับด้านซ้ายเคสเวลถ้าฟิตนะครับแล้วก็ใช้เซนเตอร์คู่เป็นดอสันนะครับนะก็ถ้าคาซูมาไม่ฟิตก็อาจจะใช้ โอบอนน่านะครับในการยิงคู่นะครับส่วนกองกลางเขาก็น่าจะชุดใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับก็จะเป็นซูเชกนะครับแล้วก็คู่กับดิแคนไลน์นะครับตัวรับ2นะครับแล้วก็ตัวรุก3คนก็จะเป็นโบเว่นนะครับแล้วด้านซ้ายนาฟอร์นาวแล้วก็กองตัวรุกอีกตัวนึงก็คือลูคัสปาเกต้านะครับนะกองหน้าเป้าเนี่ยถ้าสมามาก้าใช้ไม่ได้ก็จะเป็นอันโตนิโอนะครับก็ต้องดูกันนะครับว่าเวสต์แฮมเนี่ยจะสามารถ ใช้ชุดนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมก็ต้องคาดเดาไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเตะคือวันที่26เนาะเวลาตี 3นะครับนะก็คือเป็นคืนวันเช้ามืดอะเช้ามืดของวันจันทร์นะครับนะครับใช่เช้ามืดของวันอังคารนะครับผมอันนี้ก็ต้องดูกันนะครับนะก็ราคา365เบทเนี่ยในระดับเอเชียนะตอนนี้อาร์เซนอลเป็นต่ออยู่1ลูกนะครับสูงต่ำอยู่ที่2ลูก2ลูกครึ่งควบ3ลูกนะครับอันนี้ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับนักลงทุนนะครับว่าจะยังไงนะแต่ในความคิดผมเนี่ยอาร์เซนอลน่าจะมีโอกาสที่จะชนะได้นะครับในเกมนี้นะในเกมลอนดอนของเขานะครับนะก็เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะยิงกันเยอะนะครับแต่ถ้าไม่ยิงก็คือไม่ยิงนะครับนะก็ถือว่าสูสีนะครับสำหรับอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมเนี่ยเดวิดมอยก็ต้องพาทีมให้รอดพ้นจากโซนตกชั้นนะครับนะเพราะลงทุนไปเยอะแต่ผลงานกลับสวนทางกันเพราะไปแพ้ง่ายๆนะครับนะในจังหวะที่แพ้ก็แพ้ง่ายๆแล้วก็ไม่ได้แบบ จังหวะที่คนที่จะชนะก็ดันไปเสมออะไรเงี้ยครับทำแต้มหล่นไปเยอะนะครับสำหรับเดวิดมอยนะครับนะถามว่าเรามาพูดถึงอาร์เซนอลเนี่ยขาดกาเบรียลเคซุสไปเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องเกมรุกอยู่แล้วนะครับนะในการจังหวะจบนะครับในการเขาเรียกอะไรจังหวะบุกนะครับของอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะ drop ลงไปพอสมควรนะครับก็ต้องใช้ ซาก้ากับมาร์ตินเนลลี่โอเดนกาเนี่ยต้องช่วยประสานงานกันเพื่อให้เอ็นเกเทียเนี่ยได้จบสกอร์นะครับนะ ก็ต้องจบสกอร์ให้คมนะครับตัดเกมแดนกลางให้ได้เพราะเวสต์แฮมนี้น่าจะ มาเล่นโต้กลับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระวังริมเส้นของเวสต์แฮมไว้ให้ดีนะครับนะก็ต้องคอยระวังไว้ด้วยนะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยผมว่าในนัดนี้เขาน่าจะมาแบบคุมโซนรอจังหวะโต้กลับแล้วก็เน้น set play นะครับตัวริมเส้นนะครับและการขาดสมามาก้าในการจบสกอร์อาจจะ drop ลงไปนะเพราะว่าสมามาก้าเขาแข็งแรงนะเป็นนักบอลที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่การจังหวะการยิงของเขาหรือไม่ก็ จังหวะเข้าเขาในกรอบเขตโทษเนี่ยเขามีอิทธิพลมากนะครับ ส่วนอันโตนิโอเนี่ยถ้าได้ลงแทนสมามาก้านัดเนี่ยนะครับ อันโตนิโอเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่แข็งแรงนะครับแล้วใช้จังหวะโต้กลับจังหวะชนได้ดีนะครับ อันนี้ต้องคอยระวังนะครับอาร์เซนอลนะไม่ใช่บุกเพลินนะครับแต่ถามว่าครึ่งแรกเนี่ยเขาบุกอยู่แล้วอาร์เซนอลนะบุกเพื่อได้ประตูพอได้ประตูปุ๊บเนี่ยเขาเก็บเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับนะเก็บก็เรียกว่าเก็บแผนเหมือนเดิมคุมโซนเล่นตามเกมแล้วก็ค่อยเจาะนะครับตามคือแก้เกมของเดวิดมอยแทนเลยอาร์เตต้าเขาจะแก้เดวิดมอยเลยนะครับก็บุกแล้วเนี่ยนำแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้รับมากนะครับเพราะไม่งั้นการรับของอาร์เซนอลเนี่ยมันกดดันนะจากหลายๆนัดที่บุกแล้วไปรับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็ตึงเหมือนกันนะครับในความคิดผมนะค่อนข้างที่จะหวาดเสียวแล้วก็มันดูล้าๆไปนะครับนักเตะเนาะแต่ก็ได้พัก บางคนได้พักเต็มๆแล้วบางคนได้มาเล่นทีมชาติเนี่ยก็ต้องดูนะครับนะ คือในนัดเนี้ยผมว่ามันก็โอเคนะครับแต่นัดต่อไปเนี่ยในเดือนมกราเนี่ยครับมันเป็นศึกที่แบบ5เกมที่แบบค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับนะ ก็ต้องเจอไบรตันนิวคาสเซิลสเปอร์แล้วก็แมนยูโอ้โหในเดือนมกรานี่ค่อนข้างที่จะเจอของหินนะครับนะก็เป็น ช่วงนี้ถ้าผ่านไปได้นะผมว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์มาแล้วก็ไปเจอแมนซิตี้เนี่ยก็จะเล่นสบายมากขึ้นนะครับนะก็ไม่ได้ตึงเครียดมากแต่ก็ต้องการเจอแมนซิตี้เนี่ยมันก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าจังหวะนั้นอาร์เตต้าสิทธิ์เป๊ปเนี่ยเขาจะล้างครูหรือเปล่านี่ก็ต้องมาดูแต่ผมว่าสูสีครับนะถ้าตัดฮาแลนด์ออกเดอะบอยออกก็น่าจะโอ้โหน่าจะสู้ได้อยู่นะแล้วก็เบรนันโดนะพอเจอเบรนันโดซิลวาในนัดที่โปรตุเกสเจอกับโมร็อกโกอ่ะโห เล่นไม่ออกเหมือนกันนะครับเจอเกมรับเหนียวๆไปอย่างนั้นแล้วก็เจอกองกลางอย่างอาราบัตวิ่งไล่โอ้โหผมว่าก็ต้องใช้แผนเดียวกับโมร็อกโกนะครับในการเจอกับแมนซิตี้นะครับสรุปเลยนะครับนัดนี้อาร์เซนอลน่าเก็บชัยชนะได้แต่ถ้านักลงทุนจะเล่นอาร์เซนอลหรือจะอะไรก็แล้วแต่ก็คอยลุ้นเม็ด2เอาแล้วกันนะครับให้ยิงขานะครับเพราะราคามันมาแค่1ลูกเองนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Killerpass ด้วยนะครับนะก็จะเป็นเกี่ยวกับอาร์เซนอลต่อไปแล้วนะครับนะหลังจากฟุตบอลโลกจบนะครับก็ยินดีกับเมสซี่ด้วยนะครับคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้สำเร็จครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ